นี่ก็คือย่านของกินนะครับที่อยู่ริม เอ่อ ริมทะเลของ เอ่อเกาะดานังครับแถวแถวจอร์จทาวน์ นี่ก็ ที่นี่จะเป็นเมืองแห่งอาหารจริงๆครับอาหารเยอะมากๆครับแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นโซนที่เขาไป มากินกันนะครับเนี่ยประมาณนี้ครับแล้วก็มานั่งกินกันช่วงเย็นๆมีหลายๆอย่างให้เลือกครับ อาหารแปลกๆที่ผมไม่เคยเห็นก็เยอะแต่ผมคงชิมไม่หมดครับอันนี้คล้ายๆเป็น เอ่ออะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ อาอาปอมอาปอมอาปอมก็เออใช่ครับอาปอม อาปอมนี่คืออาหารที่มีเฉพาะที่ เอ่อ เกาะปีนังครับอาปอมนี่ข้าวโพดต้ม ลองอิง หวันเทียนหมี่นี่มีคนเขาร้องเพลง นะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างมีอะไรครับ น้ำมะพร้าว เอออะปอมครับอะปอมนี่ผมต้องลองชิมเดี๋ยวจะลองชิมครับอะปอม ตอนนี้เดินชมดูตลาด ที่ด้านของกินริมทะเลที่ปีนังแบบภาพรวมก่อนนะครับว่ามีอะไรกินบ้างชาวปีนังก็กินอะไรกันบ้าง เดินไปครับหรอ อันนี้น่าจะเป็น ผลไม้ครับผลไม้แล้วมีน้ำปลาหวานอยู่ข้างบน เยอะครับผมกินไม่หมดหรอกครับมัน รูปแบบมันเยอะมากอันนี้เป็น ลักซาอ๋อลักซาที่ผมกินไปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆน้ำแกงส้มครับลักซา อันนี้เป็น เอ่อ เป็นอันนี้เป็น ลักลักนะลักลักที่เอาไปทอดจุ่มกิน นะลักลัก ถัดมานี่ก็เป็น น้ำมะพร้าวน้ำอะไรครับ อันนี้ก็ หอยทอดผัดไทยมั้ง หวานที่หมี่ อันนี้ก็คล้ายๆกับติ่มซำ มีหมี่บะหมี่บะหมี่นะฮะ ปลาหมึกย่าง อาร์ เอ็ม แปดนี่ก็คือแปดสิบบาทไม่รู้เขาขายขายเป็นยังไงชิ้นละหรือไงฮะ อันนี้ก็เป็น ไม่รู้จัก แล้วก็นี่เป็นร้านขายเย็นตาโฟครับโหเย็นตาโฟที่นี่สุดยอดใช่ไหมเย็นตาโฟ น่าจะใช่ครับหรือว่าเป็นปลาหมึกอะไรไม่รู้นะ อันนี้น่าสนใจครับเขาก็จะทำมาเป็นจานลวกๆเออเป็นลวกครับ ปลาหมึกลวกเป็นจานๆโอ้โหน่ากินครับจานละประมาณ อ่าร้อยบาทกับร้อยยี่สิบบาทครับห้าบาทก็ห้าสิบบาทก็มีครับ ร้านนี้น่าสนใจ แล้วก็จบด้วยร้านน้ำปั่นครับ โอเคทยอยกินครับอยู่นี่ยังไม่รู้อยู่กี่วันครับก็กินไปเรื่อยๆนะครับ ที่บรรยากาศโดยรวมของร้านครับเที่ยวฝัดใจกับ MrHotsia ครับ